กรณีที่เพจดัง CSILA ออกมาโพสต์เกี่ยวกับการใส่แบรนด์เนมของทนายตั้มเท่านั้นยังไม่พอถ้าเป็นเรื่องแบบนี้กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งโกรธนะ
ทำไมเหรอฮะ
ทำไม
ภาพก่อนและหลังศัลยกรรมเอามาเทียบกันให้เห็นเลย
เหรอ
ว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้เป็นยังไงแล้วตอนนี้ทนายตั้มเป็นยังไงปรากฏล่าสุดตัวทนายตั้มออกมาบอกว่าภาพศัลยกรรมน่ะเขาโพสต์เองแล้วเปิดเป็นสาธารณะไม่ได้ปิดบังตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับส่วนแบรนด์เนมได้มาจากเงินสุจริตฮะนี่แหละคุณผู้ชมถ้าเป็นกุ้งกิ้งโกรธไหมฮะ
โอ้โห ดิฉันก็โพสต์เองเหมือนกัน
แบบนี้ เหรอ
แต่สิ่งที่ดิฉันมีไม่เหมือนทนายตั้มก็คือตั้งใจทำงานอย่างสุจริตแต่ไม่มีปัญญาซื้อของแพงขนาดนั้นงงมาก
เสื้อแจ็คเก็ตตัวละเป็นแสนเลยนะเพจ CSILA เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะเอาภาพนี้มาเทียบกันเลยแล้วก็กลายเป็นเรื่องฮือฮานะแต่ทีนี้นายตั้มออกมาชี้แจงครับบอกว่าภาพนี้ไม่ได้ไปขุดมาจากไหนหรอกก็มาจาก
งงมากจริง
IG หรือ Instagram ของทนายตั้มเปิดเป็นสาธารณะใครก็เข้าไปดูได้
อืม
ไม่ต้องไปขุดที่ไหนเพราะไม่ได้ปิดบังแล้วรูปนี้ถ่ายตอนไหนนู่นพี่ต้นตอนนั้นพี่ต้นเรียนจบแล้วนี่นาปี 2544 ถึงปี
อะไรนะฮะ ผมเด็กเบบีผมยังเด็กอยู่
เรายังเรียนไม่
45
เลย
จบเลยอ่ะ
ตอนนั้นรับปริญญาซึ่งภรรยาเนี่ยไปด้วยแล้วเขาบอกว่าทนายตั้มบอกว่าสมัยนั้นน่ะมันยังไม่มีแอปพลิเคชันถ่ายรูปแล้วหล่อมันยังไม่มี
อืม
รูปมันก็เลยออกมาแบบ
เออหน้าเหมือนสดๆหน่อยอ่ะ
รูปมันก็จะเรียวหน่อยมันก็จะจริงหน่อยนะฮะ
โอ้โห เจ็บปวดเหมือนกันนะ
ถ่ายรูปแล้วก็เอาไปลงไว้ส่วนกรณีของแบรนด์เนมยืนยันทุกตัวทุกชิ้นเป็นของแท้แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าเป็นทนายความเพื่อประชาชนก็จริงแต่ก็ใส่แบรนด์เนมได้เพราะอะไรทนายตั้มเนี่ยอยากจะให้รู้ว่าคนทำงานสุจริตก็รวยได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องไปทำธุรกิจสีเทาหรืออะไรที่ผิดกฎหมาย
ดิฉันทำงานสุจริตตั้งแต่เกิดมาในชีวิต
ดีมากฮะ
ไม่เคยกล้าซื้อเสื้อตัวละแสน
ทนายตั้มยืนยันจ่ายภาษีถูกต้องบางคนบอกว่าเฮ้ยแต่ข้อมูลที่เขาแชร์กันน่ะภาษีสิทธาลอเฟิร์มทั้งปียังไม่เท่าคนทำงานบางคนจ่ายภาษี1 เดือนเลย
เฮ้ยอันนี้ดิฉันอยากรู้ว่าของจริงเปล่าทนายตั้ม confirm หน่อยได้ไหมคะ
เขายืนยันว่าของจริง
จริงหมด
ไอ้ที่จ่ายภาษีปีหนึ่งไม่ถึง 20,000 นะของจริง
มันก็ต้องของจริงสิคุณ
แล้วมันจะไปจริงเอ้ยไม่ใช่ขอโทษ ขอพูดใหม่บางคนทำงานเงินเดือนเดือนเดียวก็โดนหักไป4-50,000แล้วนี่ทั้งปีจ่ายภาษีเท่านี้หรอหรือ
ภาษี
มีคน
ว่าเขามีลดหย่อนเยอะป่ะ
20,000
คือเหมือนมีคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน
ก็นั่นแหละถึงมีคนบอกไงว่าเฮ้ยบางคนเนี่ยเสียภาษีเดือนหนึ่งหลายหมื่นยังไม่มีปัญญาไปซื้อแจ็คเก็ตตัวละเป็นแสนหรือว่าไปซื้อรองเท้าคู่ละหลายหมื่นใส่เลยแล้วทำไมทนายตั้มซึ่งเปิดบริษัทเนี่ยรับว่าความตามกฎหมายแบบนี้เสียภาษีปีละไม่ถึง
ใช่
20,000 แต่โอ้โหมีเงินไปซื้อของแบรนด์เนมตั้งแต่หัวจรดเท้าไปเที่ยวทีนึกว่าตู้ทองเคลื่อนที่
อืม
ดิฉันว่าเนี้ยทนายต้องชี้แจงนะ
ฮะ
ต้องชี้แจงว่ามันใช่หรือไม่ใช่เพราะว่าสมมุติว่าถ้ามันออกว่าอันเนี้ยใช่ของจริงโอ้โหคนยิ่งสงสัยเลยแล้วรายได้มันหักลบกลบล้างภาษีกันยังไงอ่ะ
มันหายไปไหน อ๋อ
ก็ตัวทนายพูดเองว่าเดือนเดือนหนึ่งใช่ไหมเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยมีรายรับเนี่ยหักลบกบหนี้หักต้นทุนแล้วไม่เกินล้านหนึ่งหรอก
เพราะฉะนั้น 300,000 เนี่ยอันนี้คิดแบบเลขกลมๆนะคุณผู้ชมสมมุติว่าแถลงข่าวครั้งหนึ่ง 300,000 ดิฉันให้เลขกลมสุดแล้วนะ ภาษีมันก็ต้องเสียมากกว่า10,000อยู่แล้วป่ะ
เกินอยู่แล้ว
ใช่ป่ะ
มันแล้วมันต้องมาคิดรวมปลายปีด้วยแต่ทีนี้เนี่ยเขาจดในรูปแบบของบริษัทไง
อ๋อเขามีการหักภาษีเขาอาจจะบริจาคโรงเรียนบริจาคโรง
เราก็ไม่รู้ว่าการเสียภาษีแบบนั้นเนี่ย
อ๋อก็ไปลดหย่อนกัน
พยาบาลบริจาควัดอะไรแบบเนี้ยเนาะ
เขาก็ทำงานเพื่อประชาชนด้วยนะฮะแต่ว่าช่วงเวลาประมาณ
เออ
5 โมงเย็นเมื่อวานนี้ทนายตั้มเดินทางไปให้ข้อมูลนะฮะกับกองปราบปรามที่ศูนย์รับแจ้งความตำรวจสอบสวนกลางถนนพหลโยธินพื้นที่จตุจักรนะครับใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งแล้วก็ออกมาตอบสื่อมวลชนสั้นๆบอกให้การไปแล้วเกี่ยวกับคดีฟอกเงินอะไรอ่ะก็ถุงเงิน2ถุงน่ะที่มีคนเอาไปมอบให้กับเฮียชูนั่นแหละก็มอบทั้งหลักฐานก็มีคลิปมีภาพต่างๆให้แก่พนักงานสอบสวนนะครับส่วนจะให้เข้าปากคำเมื่อไหร่เพิ่มเติมเนี่ยก็ยังไม่ทราบแล้วก็ขอตัวกลับขึ้นรถไปเลยพูดสั้นๆแค่นี้ก็ต้อง
อ๋อไม่ให้สัมภาษณ์เหรอรอบนี้
พูดสั้นๆบอกว่าทั้งหมดเนี่ยให้ตำรวจไปหมดแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยจะมีการเรียกสอบปากคำวันไหนเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งก็แล้วกันแล้วเดี๋ยววันนี้บ่ายโมงตรงนะครับคุณผู้ชมสื่อมวลชนได้รับแจ้งหมายข่าวว่าเฮียชูชูวิทย์กมลวิสิทธิ์จะหอบเงิน6
ครับ
ล้านบาทที่โรงพยาบาลเขาคืน
อ๋อได้รับคืนแล้วเหรอคะ
อ้าวคืนแล้วเหรอ
มา แล้วจะเอาไปใส่พานแล้วก็หอบไปมอบให้กับพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือว่าผบชก.ที่กองปราบปรามด้วยก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับช่วงบ่ายโมงตรงได้รับหมายข่าวเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วจะไปแบบเงียบๆเดินไปธรรมดาเหรอ
โอ้คงจะไม่ใช่เฮียชูแหละ
ไม่ได้แน่นอน
ต้องมีซีนตลอด
รอดูได้เลย
มีกองยาวนำหน้าไหม
ผมว่ามีขบวนแห่ขนาดนั้นเลยนะฮะ
<laughs>